สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เวลาเที่ยง เที่ยงครึ่งเนาะค่ะเนาะเปียวกำลังจะออกไปข้างนอก ทุกคนเปียวจะให้เบิ่งเวลาที่ เอ่อวันนี้อากาศดีนะคะ บวกสามองศา สองสามองศาเนาะค่ะอยู่กลางแดด แต่ว่าความรู้สึกมันก็จะหนาวประมาณติดลบนะคะ ทุกคนเปียวจะให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่อากาศ บวกอะค่ะ จากที่หิมะเนี่ยเป็นหิมะแบบนี้เห็นบ่คะ มันก็จะเย็นโตกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยค่ะ อันตรายมากๆเลยนะคะ เวลาเดินตรงระวัง เดี๋ยวก็เลยต้องเดินตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาหิมะเริ่มละลายเนาะค่ะ แดดออก มันก็จะลื่นนะคะ เห็นบ่มันกำลังละลายหยดติ้งติ้งติ้งอยู่ค่ะ ทุกคน อืมค่ะ เจ๊เปียวชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ เบิ่ง หิมะสวยมากเลยค่ะ กำลังเริ่มละลาย แฟนเปียวเพิ่นก็กวาดหิมะแล้วก็ ตรงช่องตรงนี้นะคะ ไว้ถ้าเดินไป ทิ้งขยะเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ชีวิตในต่างแดนค่ะ ในวันที่อากาศดีนะคะ เปียวกำลังจะไปซื้อของค่ะเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะ
ในวันที่อากาศดีบรรยากาศในเมืองของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถึงจะมีหิมะนะคะ ถ้า มีแดดนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นขึ้นนะคะ คนก็จะออกนอกบ้านไปหาดื่มกาแฟนะคะ ออกไปหาทำกิจกรรม แล้วก็ไปหาซื้อของค่ะ นี่ค่ะเป็นฝั่งขวามือนี่จะเป็นโรงเรียนเก่านะคะ ตอนที่เปียวเรียนภาษานะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนสำหรับนักเรียนเรียน มัธยม แล้วก็เรียนภาคค่ำด้วยนะคะ เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างใหญ่ในเมืองของเรานะคะ แต่ขวามือมาเลยนะคะ
สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะเจอกับเปียวผู้เก่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงแลงนะคะ ตั้งแต่เช้ามาเนาะค่ะเปียวก็ฟ้าวซักผ้าแล้วก็อันอบอบผ้านะแม่ค่ะ มันเป็นอย่างที่ว่าช่วงนี้ค่าน้ำค่าไฟถึงบ่ายตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงนะคะอ่าสิบเอ็ดโมงประมาณสิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงแลงมันถึงนะคะเปียวก็ฟ้าวซักเปียวก็ปั้นผ้านะคะพนะปั้นผ้าขนหนูนะคะมันก็จะใส่ค่าน้ำค่าไฟแพงเนี่ยนะแม่ค่ะ มันก็เลยต้องเฮ็ดตอนมันถูกนะคะนี่แหละค่ะเปียวก็เฮ็ดเปียวก็เก็บพับนะคะ แล้วก็เตรียมเอาไปหมองเฮ็ดงาน นี่แหละค่ะชีวิตเปียวนี่แหละค่ะทุกคนเปียวก็พยายามเฮ็ดอันอันใดที่มันแบบว่าค่าน้ำค่าไฟถูกเนาะค่ะเปียวก็ฟ้าวเฮ็ดว่าคือสิประหยัดคือสิขี้เหนียวเขาแท้อ่า ทุกคนรู้บ่ว่าอ่าช่วงนี้นะคะ อยู่ในต่างประเทศนะคะอ่าอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างราคาเพิ่มขึ้นอ่าเมื่อก่อนเปียวเคยซื้อน้ำยาล้างจานขวดละอันสิบครูเนอร์นะไหมคะตอนนี้มันก็เป็นสิบเจ็ดครูเนอร์มันก็อ่าเหมือนมันขึ้นมาเท่าตัวนะคะ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะไหมคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ อันนี้สำหรับเปียววิเคราะห์เนาะค่ะแล้วก็จากวังวังเมื่อบ่กี่เดือนนะคะ อยู่ประมาณสิบสองมันนี่ขึ้นมาอีกแล้วเป็นสิบเจ็ดจังซี่นะคะ คือเฮ็ดให้เฮาแนมเห็นนะคะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะจ้ะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มขึ้นค่อยๆขึ้นมาทีละห้า ห้าครูเนอร์สามครูเนอร์สองครูเนอร์ท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งเด้อจ้ะว่าถ้ามองหันห้าอันนี้สิบอันนี้ยี่สิบแล้วเฮาบ่เบิ่งราคาตอนเฮาอ่าใส่เงินจังซี่นะคะอ่าเฮาเฮ็ดงานจังซี้เงินเฮาก็ได้เงินเดือนเฮาอยู่ในระดับเท่าเดิมแล้วถ้าเฮารายจ่ายเฮาออกไปมากกว่าเดิมจังซี่นะคะสิ้นเดือนมามันก็เหลือน้อยเนาะค่ะก็เลยเป็นประหยัดนะคะ จนชินมาปีนึงแล้วจังซี่นะคะ เพราะว่าช่วงที่โลกมาแล้วก็บริษัทอื่นเขาได้เงินน่ะแหมค่ะแล้วก็แต่เปียวเนี่ยบ่ได้เงินช่วยเหลือพวกอันค่าเช่าแล้วก็ค่าอิหยังเด้ค่ะอ๋อแต่อย่างหนึ่งตัวได้คืนกลับมานะคะ คือค่าไฟอยู่บ้านค่ะอ่าถ้าบ้านทางแถบทางเปียวอาศัยอยู่เนี่ยค่ะเมืองพวกเปียวเนี่ยนะคะ ถ้าผู้ใดใส่ค่าน้ำค่าไฟเกินเท่าใดนี่แหละ เขาจะคิดกลับขึ้นมาให้นะคะ เปียวก็ได้คืนกลับมาประมาณ เจ็ดพัน ครูเนอร์นะแม่ค่ะ ทุกคนก็ได้หลายอยู่นะคะก็ตีเป็นเงินบ้านเฮา เอ่อก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ สองหมื่นหนึ่งร้อย สองร้อย กว่าบาทนะคะก็ค่อนข้างเยอะอยู่ก็เป็นอย่างที่ว่าเฮ็ดให้เราได้หายหายใจได้นะแม่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มีแต่อันค่าน้ำค่าไฟค่านั้นค่านี้อ่าขึ้นราคาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ล่าสุดผู้เปียวก็ พากันอัน สั่งฟืนของปีหน้านะคะกระสอบใหญ่ๆจังซี่ก็เป็นกระสอบคูบิกเนาะค่ะใหญ่ๆถุงใหญ่ๆจังซี่ จากราคา เอ่อเท่าไหร่นะพวกเปียวเคยสั่งสี่คูบิกค่ะปีนี้เปียวก็เลยสั่งเพิ่มเป็นหกคูบิกถ้าผู้ใดอยากได้อ่าฟืนที่ดีมีคุณภาพต้องสั่งตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราไปรอเอาไกลๆจังซี่นะคะ ก็ บ่ถึงเฮาจังซี่นะคะแล้วตอนนี้กำลังดีเลยค่ะบ่ค่อยแพงแต่ฟืนถ้าใกล้สิหมดราคาก็จะอาจจะเพิ่มขึ้นจังซี่นะคะนี่แหละค่ะคือมันมีรายจ่ายยิบย่อยออกไปหลากหลายทางนะแม่ค่ะเปียวก็มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าชีวิตในต่างแดน อ่าการบริหารเงินของหมู่เฮาหมู่เฮาเฮ็ดจั่งใดในช่วงที่ข้าวยากหมากแพงจังซี่นะคะนั่นล่ะค่ะทุกคนวันนี้เปียวก็จะมาพูดถึงน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะที่มาที่ไปของน้ำปลาร้าเนาะค่ะว่าน้ำปลาร้าที่เปียวโพสต์นะคะ เป็นที่มาที่ไปแบบใดนะคะ เอ่อคือ อันนี้เป็นเอ่อ ความต้องการของหลานชายนะคะทุกคนหลานชายเปียวน่ะเมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะเปียวอยากให้หลานนะคะมาอยู่นำเฮาแล้ว บ่เหงานะคะเปียวก็เลยหาน้อยให้หลานเฮ็ดนะคะ พอหลานได้เฮ็ดแล้วหลานติดใจไปขายผักกาดจอง แม่เก็บไปให้ขายอยู่ตลาดนัดนะคะเราก็ได้ห้าร้อยบาท หลานก็ติดใจบัดนี้ก็อยากเก็บเงินนะคะเก็บเงินอันแรกเลยเนาะหลานเก็บเงินอยากซื้อนกมาเลี้ยงนะคะพอดียายย่าล้อมเพิ่นนะคะน้องสาวแม่เนาะว่าย่ามีหมาน้อยออกพอดีบ่ต้องซื้อดอกลูกหล่ะก็เลยเฮ็ดให้หลานว่าโอ้บ่เป็นหยังเก็บเงินไว้ก็เลยได้หมาน้อยมาเลี้ยงนะคะแล้วบัดนี้ก็เลยเฮาอยากให้หลานเรียนรู้ในการหาเงินแล้วก็ให้เขารู้จักประหยัดมัธยัสถ์ในอายุที่เขายังน้อยนะคะเปียวก็เล่าสู่ฟังว่าสมัยป้า ห้าขวบหกขวบป้าหาเฮ็ดงานแล้วก็เก็บเงินไว้เด้อลูกเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ค่าใช้จ่ายแล้วบักหลาใช้เงินไปส่ำใดอิหยังซี้นะคะวันนี้หลานนะคะอยากได้อันเป็นเฒ่าแก่น้อยพะนะหรือว่าเอ้าบักหลาบักหลาสิเฮ็ดอีหลีติลูกอย่าเว้าเล่นกับป้าเด้อหลานบอกว่า ครับอยากเฮ็ดอีหลีเปียวก็เลยโอ้เฮ็ดจั่งใดดีเนาะทุกคนรู้บ่เปียวน่ะเขียนชื่อเจ้าของแล้วก็เอาไป อันเอาตัวอย่างไปให้หลานเลือกว่าหลานสิเอาอันใดอันแรกเปียวก็เอารูปเปียวลงไปเด้อค่ะแล้วก็อันที่สองเอารูปเพิ่นกับรูปพ่อเพิ่นเพิ่นตัดสินใจเอารูปพ่อเพิ่นกับเพิ่นสองคนเพิ่นบ่เอาป้าเพิ่นซ้ำ <laughs> เปียวก็เลยว่าถ้าป้าเฮ็ดให้แล้วบักหลาย่าน อย่าเฮ็ดให้ป้าเสียใจเด้อป้าลงเงินไปหลายมากเลยนะอย่าเฮ็ดเล่นนะเปียวก็เลยตกลงกับหลานนะคะว่า ป้าเฮ็ดให้แล้วนะ บักหลาสิขายให้ป้าบ่ขายครับว่าซั่นแล้วป้าสิให้เปอร์เซ็นต์ขวดเท่าใดผู้เด้ท่านผู้ชมค่ะเด็กน้อยอายุเก้าขวบจะแม่นรู้จักคุยเรื่องโปรซงเปอร์เซ็นต์ เปียวกำลังอยากหัวหลานเด็กน้อยกำลังโตเลยไหมคะเปียวก็มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม นั่นแหละค่ะ เอ่อคือ ครอบครัวของเปียวนะคะว่าง่ายๆเขาได้หลานเข้ามาใน ครอบครัวของเขาตอนหลานน่ะแปดขวบเนาะค่ะ พอดีเป็นช่วงที่ว่าน้องชายเปียวไปทำงานต่างประเทศนะคะแล้วก็ไปอยู่ญี่ปุ่นเนาะค่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาทุกปีค่ะ ปีหนึ่งอาจจะไปอยู่ สามสี่ เดือนแต่ช่วงที่ สองสาม ปีที่เกิดอิหยังขึ้นทั่วโลกเนาะค่ะเนาะน้องชายก็เลยติดอยู่หันประมาณสองปีนะคะก็เลยเฮ็ดให้ อ่ากลับมาบ้านก็ไปเสียนามาเสียเมียนะคะก็เลยเฮ็ดให้เลิกกันกับเมียนะคะ แล้วบัดนี้น้องชายก็เลย ทำเรื่องเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาหลานมาอยู่กับเฮามาอยู่กับย่านะคะ ตอนนี้หลานหลานก็อยู่กับแม่นะคะแรกๆมันเป็นอหย่างที่ค่อนข้างยากมากเลยค่ะ ที่เฮาบ่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่ ตั้งแต่แรกนะคะ เฮ็ดให้หลานแบบว่า ว่ายังไงหลานยังบ่เคยชินกับเฮานะคะก็ใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างห้าเดือนหกเดือนนะคะ แล้วเปียวก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คือหลานเริ่มมีความสุขที่จะอยู่นำเฮาแล้วเปียวก็ บอกหลานนะคะว่า อีหยังที่เปียวสามารถเฮ็ดให้หลานมีความสุขได้เปียวก็อยากสนับสนุนเปียวอยากให้ให้หลานมีความสุขที่อยู่กับเฮานะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้หลานเนี่ยค่ะอยากขายอยากเป็นเถ้าแก่น้อยเปียวก็เลยเฮ็ดให้นะคะก็คอยเบิ่งกันนะคะว่าหลานสิเฮ็ด ประสบความสำเร็จบ่เขาสิเฮ็ดอีหลีบ่เด็กน้อยเนาะค่ะเก้าขวบนึงก็จัก ก็จักสิเฮ็ดอีหยังได้หลายขนาดใดก็ ผู้ใหญ่ก็ต้องสนับสนุนอยู่ข้างหลังนะคะ คือเขาอยากผลักดันหลานนะเขาแนมเบิ่งว่าหลานเฮ็ดอีหยังเขาก็จะผลักดันแล้วก็ปลูกฝังเขานะคะให้เขาตั้งใจเรียนแล้วก็ สนับสนุนเขานะคะ เปียวคิดว่าการที่เขาสนับสนุนให้ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวในครอบครัวของเปียวเนาะค่ะ คือตอนเปียวเป็นเด็กน้อยแม่เปียวก็ขายให้เปียวหัดขายของนะคะ เอ่อแล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อยนะเปียวบ่เข้าใจหรอกว่าเป็นหยังเปียวต้องขายของเปียวต้องหัดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหัดซักเสื้อผ้า ทุกคนรู้บ่หลังจากที่เปียวออกจากบ้านมาตอนอายุสิบห้า แล้วเปียวก็บ่เคยกลับไปอยู่บ้านอีกเลยเปียวก็ออกมาหางานหาเงินเป็นก็เลยเฮ็ดให้เปียวคิดย้อนกลับไปนะคะว่าการที่เราปลูกปลูกฝังลูกหลานให้เขารู้จักรับผิดชอบ หาเงินใช้เองแล้วก็ให้เขา บริหารเงินเองแล้วก็ ให้เขาสนับสนุนเขาเรื่องการเรียนนะคะเขาเป็นแนวทางให้เขามันเป็นอีหยังที่ง่ายมากหรอถ้าเขาเห็นว่าหลานเขามักอีหยังลูกหลานเขามักไปทางด้านใดเขาสนับสนุนแล้วก็ support เขาอยู่เบื้องหลังเพื่อว่ามันเป็นอีหยังที่ง่ายสำหรับเด็กนะคะเพราะว่าตอนที่เปียวเอ่อ ตอนเป็นเด็กน้อยนะคะเปียวบ่มีความฝันว่าเปียวอยากเป็นอีหยังอ๋อเปียวฝันนะคะว่าอยากเป็นครูสอนภาษาแต่คือเฮาบ่มีเงินน่ะแหมค่ะเปียวก็เลยตัดสินใจว่ามาหาเงินทุนอยู่ในต่างประเทศนี่แหละค่ะพอเปียวมาก็มีเหตุพลิกผันให้ชีวิตเปียวเป็นแบบนี้แล้วก็จังอยู่ดีจังซี่ค่ะผลสุดท้ายเปียวก็บ่ได้เป็นอัน เอ่ ครูสอนภาษาเลยค่ะ ไปเป็นหมอนวดค่ะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ อาชีพ ทุกๆอาชีพมีคุณค่าในตัวเองแค่หาตัวเองให้เจอเนาะค่ะเปียวคิดว่านะคะเมื่อก่อนเปียวอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แต่ เส้นทางของแต่ละคนมันต่างกันเนาะค่ะอันเปียวเลยก็เลยเลือกที่จะเอางานที่อยู่ตรงหน้าตัวเองนะคะแล้วก็เฮ็ดให้เรา support ชีวิตครอบครัวเราได้เปียวก็ว่ามันก็โอเคแล้ว แล้วก็ ในอนาคตเปียวก็มองเห็นนะคะว่าตัวเองชอบที่จะเฮ็ดอีหยังเปียวก็เลยตั้งเป้าหมายก็เลยมาเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนี่แหละค่ะอนาคตเปียวอาจจะ เดินทางกลับเมืองไทยบ่อยๆจังซี่นะคะนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นอีหยังให้เปียวอยากสนับสนุนหลานเปียวจังซี่นะคะคือเฮาบ่มี เงินทองสิกองให้เฮาให้อาชีพแล้วก็ให้ความรู้เขาแล้วก็ผลักดันเขาไปในทิศทางที่ เหมาะสมกับเขาจังซี่นะคะจั่งใดเปียวก็ฝากอันขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆของเปียว อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้อันธุรกิจน้อยของอันหลานซ้ายสุดที่รักของเปียวเด้อจ้าเปียวว่าเราให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าที่มาที่ไปนะคะเป็นจังใดเรื่องราวของครอบครัวเปียวนะคะ คือเปียวกับพูดได้ นิดหน่อยนะคะบ่สามารถพูดได้หลายเพราะว่าหลานเปียวชอบมาแอบฟัง YouTube เปียวนั่นนะคะเอาล่ะค่ะทุกคนเปียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งเด้อจ้าดูแลสุขภาพนะคะบ๊ายบาย